โอเค วันนี้ผมก็จะมาถอน กองทุน WeMasterTrade ครับ นี้เป็นพอร์ตของผม พอร์ตเนี่ยก็เริ่มจากเป็นพอร์ต 10,000 นะครับ ก็เทรดทำกำไรมาเรื่อยๆ แต่ช่วงแรกเนี่ยขาดทุนครับ ไปจนถึง 9,400 เลยนะครับ ก็คือขาดทุนไป 6% นะครับ จาก maximum 10% แล้วก็ค่อยกลับขึ้นมานะครับ ขึ้นมาเป็น 700 ขึ้นมาเป็น 10,000 แล้วก็ค่อยๆทำกำไรกลับมานะครับ จนมาสุดที่ 11,700 นะครับ ซึ่งผมเนี่ยเข้าใจผิดนะครับ เกี่ยวกับพอร์ตกองทุน WeMasterTrade นะครับ ซึ่งผมมามองว่า ความสม่ำเสมอของกำไรเนี่ย ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ 30% นะครับ ถึงจะถอนได้ ผมก็เลยทำกำไรที่วันละ 30% ทีนี้พอผมทำครบเนี่ย พอผมทำกำไรครบ 10% แต่ว่ากำไรมันคำนวณแล้วมันมาก เอ้ย มันน้อยกว่าหรือเท่ากับ 30% เนี่ย มันกลับถอนไม่ได้ มันกลับถอนไม่ได้ครับ เพราะว่าเขาบอกว่า เนี่ย มันต้องทำกำไร เทรดที่ดีที่สุดของวันเนี่ย ต้องทำกำไรไม่เกิน 20% ของกำไรทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็มีตารางคำนวณแต่ผมเข้าใจผิดนะว่ามันเป็น 30% ก็เลยไม่ได้ถอนนะครับ คือส่งคำขอถอนไปแล้วแหละ แต่ว่าผมรีเจ็คนะครับ เพราะว่ามันผิดกฎแล้วเขาให้จากเงิน 1,200 เหรียญ เขาให้ผมถอนได้แค่ 10% ก็คือ 120 เหรียญ ซึ่งผมมองว่ามันไม่คุ้มมากๆเลย ที่จะกดถอนก็เลยปฏิเสธ การขอถอนเงินไปนะครับ เนี่ย 121 เหรียญครับ ที่ผมปฏิเสธการถอน และทีนี้ผมก็จะมาถอนนะครับ ตอนนี้ก็คือพอร์ตผมเทรดมาจนครบแล้วนะครับ พอร์ตผมเริ่มสร้างตั้งแต่เดือนตุลาคมวันที่ 30 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 18 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้วันที่ 18 พฤศจิกายนก็ตกราวๆ 19-20 วันนะครับ ใช้ในการเทรด แล้วก็ถอน วันนี้ผมจะทำการถอน ก็คือตอนนี้ กำไรของผมเนี่ย 1,723 เหรียญนะครับ อัตราชนะ 48% นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปกดถอนกันนะครับ ไปที่ การถอนเงิน ครับ อันนี้ผมปฏิเสธไปนะครับ ทั้ง2ครั้งก่อนหน้าเนี่ย เพราะว่ากำไรที่ผมได้เนี่ยมันน้อย เห็นไหม ผมสอบถามเขาแล้วว่ามันต้อง 20% ครับ ผมก็เลยกลับมาเทรดใหม่ ทีนี้ผมจะส่งคำขอถอนไปใหม่ ครับ อันนี้วิธีการถอนเงินผมจะใช้เป็นคริปโตนะครับ เป็นวิธีที่ผมแอดไว้ ก่อนหน้านี้นะครับ โอเค แล้วก็ข้าพเจ้ายอมรับนะครับ ยอมรับทั้งสองที่ แล้วก็กดถอน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า ผมถอนตอนตีหนึ่งของวันจันทร์ เท่ากับว่าเป็นวันอังคารแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็ต้องรอเมล นะครับ เดี๋ยวผมไปดูเมลแป๊บหนึ่ง โอเค ได้แล้ว ก็ยืนยันไปนะครับ มันก็จะมาที่หน้าต่าง การถอนเงินของคุณกำลังจะมาถึงโปรด รอประมาณ 3-5 วันทำการครับ ก็คือวันจันทร์ เฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ วันทำการ ตีเป็นวันทำการนะครับ วันเสาร์อาทิตย์จะไม่นับนะครับ ก็จะมาดูกันนะครับว่าจะได้เงินเมื่อไหร่นะครับ ครับทีนี้คำขอถอนเงินก็มาขึ้นหน้านี้นะครับ ซึ่งก็จะขึ้นว่ารอดำเนินการครับ 1,723 เหรียญนะครับ ครั้งแรกเนี่ยที่เราถอนจากกองทุน WeMaster เนี่ยเราจะได้แค่ 50% นะครับ ถ้าครั้งที่2เราจะได้ 75% นะครับ ครั้งที่3เราจะได้ 90% นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะถอนแล้ว คำขอจะได้รับการยืนยันเมื่อไหร่นะครับ ครับ ก็เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็มีเมล ให้ เรา confirm ยอดถอนนะครับ มาแจ้งเข้ามานะครับ เป็นยอดถอน 861 เหรียญครับ แต่ ยอดคริปโต amount เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึง สูงขึ้น นะครับ จาก 861 กลายเป็น 862 เฉยเลย ก็งงเหมือนกัน ทีเนี้ย เมลมาวันที่ 20 ตอน 17:47 น.นะครับ ผมได้ส่งคำขอถอนไปวันที่ 18 นะครับ แต่ในเนี้ยมันแจ้งว่า เป็นวันที่ 17 นะครับ แต่ผม ส่งคำขอถอนนะวันที่ 18 เป็นเวลาตี 1หรือตี 2นั่นแหละ ถ้าจะไม่ผิด ทีนี้เราก็ต้องไปกด ยืนยันนะครับ อันนี้คือหน้าที่เราล็อกอินเข้ามาก็จะมี ตรงกระดิ่งแจ้งเตือน มันก็จะมี ข้อความเข้ามานะครับ เราก็ไปหน้าที่หน้าของ ไปที่ขีด3ขีดนะครับ แล้วก็ การถอนเงินนะครับ เนี่ยเราจะต้องมายืนยันนะครับ ยืนยันยอดถอนนะครับ กำไรสุทธิที่จะได้รับ 861.67 แต่พอตีเป็นคริปโตเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึงมากขึ้นนะครับ เป็น 862 แต่มันก็แค่นิดหน่อยนะครับ ทีนี้เราก็มากดยืนยันนะครับ ในกรณีที่เราต้องการปฏิเสธ ถ้าเกิดว่า เขาอนุมัติยอดที่เรา คิดว่ามัน ติดกฎอะไรเงี้ย เราจะปฏิเสธเนี่ย เราก็ปฏิเสธได้นะ แล้วก็ ขอคุยว่าเราผิดตรงไหนอะไรเงี้ย เพื่อให้เขาอธิบายนะครับ เราก็สามารถปฏิเสธได้ แต่อันนี้ผมจะอนุมัตินะครับ ทีนี้ก็จะอยู่ใน process รอการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วทีเนี้ย เงินก็จะไปเข้า Bitkub นะครับ แต่เราจะมาดูว่าเงินจะเข้าตอนไหนนะครับ ผมกด ยืนยันไปตอน 6 โมงเย็นของวันที่ 20 นะครับ ครับ หลังจากที่กดยืนยัน transaction ไป เมื่อวานนะครับ วันนี้ตอนบ่าย 2:40 เงินก็มีเมลมานะครับ เงินก็เข้าแล้ว มีเมลมา แล้วก็มีใบ certificate มานะครับ ใน บัญชีของเราก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ว่า Your withdrawal request เลขเท่านี้เท่านี้นะครับ ได้ approve แล้วนะครับ ได้รับการยืนยันแล้ว ก็จะไปดู นะครับ ตอนนี้พอร์ตก็เริ่มกลับมาเทรดได้แล้วนะครับ แล้วผมก็เริ่มเทรดไปแล้วด้วยนะครับ นี่นะครับ Bitkub 28,000 บาท ถอน 1,700 กว่าเหรียญ แต่ว่าได้แค่ 50% นะครับ ได้แค่ 50% ของยอดเงิน ที่ทำได้นะครับ เป็นส่วนแบ่ง 50% 862.18 ไม่แน่ใจว่าทำไม ยอดมันสูงขึ้นนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ใบรับรอง เนี่ยเป็นใบรับรอง โอเค ก็ มีเท่านี้นะครับ วันนี้ก็เปิด หลังจากที่ได้พอร์ตมาก็เปิดออเดอร์ไป ตอนนี้ก็บวก อยู่นิดหน่อยนะครับ TP ไว้ 300 ครับ เหมือนประวัติการเทรดเขาจะเคลียร์ให้ทั้งหมด ประวัติการเทรดของอันเก่ามันหายไปหมดเลยนะครับ ดีนะที่ผมเก็บสถิติอะไรไว้หมดแล้ว บันทึกไว้ว่าเทรดยังไงยังไง โอเค วันนี้ก็มีเท่านี้ เดี๋ยวจะเอาไปตัดแล้วก็รวบรวมมาใหม่นะครับ